สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นฟ้าใหม่ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขรวยๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดือนมกราคมดาวหลายดวงนั้นโคจรมารวมกลุ่มกัน มาคานอำนาจส่งกำลังถึงกันและกัน ในแต่ละลัคนาราศีจะมีความหมายเป็นอย่างไรบ้างจะบวกจะลบจะร้ายจะดีอย่างไร ติดตามกันได้ในคำทำนายประจำเดือนมกราคมครับ ท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาผูกลัคนาส่วนตัว แอด Line ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่ได้เตรียมเอาไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ครูยอพยากรณ์ ดาวเล่าชีวิต และก็ทีมงานทุกๆท่าน ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดือนมกราคมนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนประจำตัวเราเนี่ย โคจรไปอยู่ในเรือนอรินะ ในเรือนอริมันมีข้อดีของเขาอยู่ด้วย เดี๋ยวจะมาพูดถึงข้อดีกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงข้อดีเอาข้อเสียก่อน อริเนี่ยนะครับ หมายถึงอุปสรรคต่างๆ ที่ตัวชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวเราเองนะ เพราะตัวเราเป็นอาทิตย์ไง ไปตกเรือนอริ แสดงว่าตัวเราเดินเข้าไปหาปัญหา ดังนั้นแล้วเนี่ย มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับหน้าที่ตำแหน่งที่ได้รับมานะครับ เราก็เข้าไปลุยเอง การแก้ไขปัญหาเนี่ยในครั้งแรกๆ อาจจะรู้สึกอึดอัดไม่เป็นดังที่ตัวเราต้องการ ดังที่ตัวเรามุ่งหวังไว้ก่อน แต่พอไปทำซ้ำอีก ไปทำซ้ำอีกแบบนี้ จะสามารถเคลียร์ปัญหาได้หมดนะ เรียกได้ว่ามันจะค่อยๆแก้ไขไปทีละเปาะทีละเปาะ จนปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นหมดไปด้วยตัวเราเอง นี่คือความหมายของดาวพระอาทิตย์เรื่องหนึ่ง เสร็จปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าภายในองค์กรมันมีความวุ่นวายอยู่แล้วไง เห็นอยู่แล้วว่าตัวในภพการงานมีดาวพระราหูยืนอยู่ แสดงว่าการงานเนี่ยมีปัญหาเยอะ ปั่นป่วนวุ่นวายมาตั้งแต่ช่วงปีหกสามแล้ว แล้วเรื่องราวมันคงยังไม่จบง่ายๆ ถ้ามันมีปัญหาอะไร ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเรา เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งนะ เพราะรู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราเห็นใครไง มันเรารู้สึกว่าแบบ อืม เราสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเขาได้ เราสามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาเขาได้ แต่จังหวะดาวเจ้าเรือนของตัวเรา โคจรเข้าไปหาอรินะก็เลยมองว่าถ้าอะไรปัญหาอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเรานิ่งไว้ก่อนสักเดือนหนึ่งนะครับไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่ ให้เป็นคนไม่มีน้ำใจนะแต่เหมือนว่าพอดาวเราเดินในลักษณะแบบนี้เราต้องระวังเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพอให้พ้นช่วงดาวเดือนดีๆก่อน ค่อยเข้าไป ร่วมมือแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นเขา ก็กลับกลายเป็นเรื่องดีกลับเข้ามาให้เราจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับเพราะว่างานต่างๆที่มีเข้ามาก็มีปัญหายุ่มยิ้มจุกจิกมากมายเข้ามาให้ตัวอยู่แล้วนะ กลุ่มงานนะครับที่ทำงานติดต่อกับชาวต่างชาติติดต่อกับต่างประเทศหรือว่าบางทีบริษัทแม่เนี่ยอยู่แดนไกลอยู่ต่างประเทศ เดือนมกราคมนี้นะครับเขาก็จะป้อนงานส่งงานเข้ามาให้เรานะ พองานกลับเข้ามาให้เราเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออวุ่นวายมากเพราะนั้นเรื่องหลักๆของการงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ เตรียมตัวรับสภาวะนะเรื่องความปั่นป่วนแบบนี้เข้ามาในเนื้อดวง แต่กลุ่มอื่นๆนะครับก็มองว่าทำงานอยู่เบื้องหลังไปก่อน นะถ้าไม่ใช่กลุ่มต่างประเทศเนี่ยทำงานอยู่เบื้องหลังไปก่อนเพราะหนึ่งตัวพระราหูเองนะยังส่งผลในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ต้องทำงานอยู่เบื้องหลังแล้วถือว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จที่ดีอย่างสมมติกลุ่มงานวิจัยที่คอยอยู่เบื้องหลังคนอื่นเขาโดยที่เหมือนปิดทองหลังพระแบบนี้ไงถือว่าโดดเด่นนะตั้งแต่มกราเป็นต้นไปเลย เพราะดาวเนี่ยนะครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสียมีด้านบวกด้านลบของเขาในแต่ละแง่มุม กลุ่มบุคคลที่มีลูกจ้างนะครับเป็นหัวหน้างานก็อาจจะเข้าไป บรีฟงานนะเป็นช่วงช่วงบ่ายบรีฟงานให้ตัว ลูกจ้างหรือบริวารของเรานั่นแหละนะครับให้เขาสามารถมีศักยภาพ ทำงานให้เราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็จะรู้สึกว่าเหมือนพูดอะไรออกไปแล้ว คนที่รับฟังอ่ะเขาไม่ได้ เข้าใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกัน บางทีอาจจะต้องเหนื่อยพูดซ้ำนะครับหรืออธิบายหลายรอบหน่อยเพื่อให้ความเข้าใจต่างๆนั้นเข้าใจตรงกัน การเงินการเงินยังคงตึงๆอยู่นะ เดือนมกราถือว่าแม้จะเป็นต้นปีแต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆปรับฟื้นดีขึ้นแต่อีกหลายช่วงระยะเหมือนกันนะครับหลายเดือนเหมือนกันจะมาเข้ารูปเข้ารอยดีขึ้น มกราก็ยังถือว่าจะรู้สึกอึดอัดหรือมีรายจ่ายเข้ามาเป็นรายจ่ายจุกจิกกันแหละที่เข้ามา แนะนะครับไปบริจาคทาน เอาเงินไปหยอดทำบุญตามวัดตามวิหารอารามบ้างเล็กน้อยนะครับก็จะทำให้ สภาพคล่องทางการเงินของเรานั้น เดี๋ยวก็ฟื้นตัวและดีขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าใครนะช่วงเดือนมกราคมได้รับมอบหมายงานพิเศษเพิ่มเข้ามาเพิ่มขึ้นจากงานเดิมอ่ะนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปในคิดในแง่บวกไงเพราะมันมีแนวโน้มที่จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามาแล้วต้องแบกภาระหนักขึ้นเป็นพิเศษ ทั้งธุรกิจส่วนตัวทั้งงานประจำทั้งสองแบบเลยนะครับ ทางด้านของสุขภาพมีโอกาสเจ็บป่วยนะในเดือนมกราคมนี้แต่เดี๋ยวพอ อ่าเข้าสู่ไปสัก เดือนต่อไปนะครับเดือนหลังกุมภาไปก่อนก็จะค่อยๆฟื้นดีขึ้นดังนั้นใครที่ไปเที่ยวปีใหม่กลับมานะก็เตรียมตัวกินยานะครับหรือว่าเอายาติดไปด้วยนะจะได้ สามารถมีศักยภาพ ทางร่างกายต่อสู้การงาน ในเดือนต่อๆไปได้ดี ทางด้านความรักกันบ้าง คนที่โสดอยู่นะมีโอกาสนะเป็นช่วงจังหวะมีโอกาสด้วยนะว่าจะได้เจอเจอพบ คนที่แอบรักแอบชอบอะไรต่างๆเข้ามาแต่ว่า เวลาเริ่มต้นอะไรนะจะรู้สึกแบบไม่เข้าฝักแต่ถือว่ายังเป็นโอกาสยังมีโชคดีในเรื่องของความรักเข้ามาอยู่ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ย คนรักของเราก็เขาเรียกว่ามาช่วยเหลือการงานเราดีมาร่วมงานกับตัวเราดีแต่บางครั้งเนี่ยนะพอมาร่วมงานแล้วเราจะรู้สึกแบบหงุดหงิดไงเพราะอาทิตย์เราเองก็เดินไปอยู่ในตำแหน่งของอริจะรู้สึกหงุดหงิดมาช่วยฉันทำไมเนี่ย มาช่วยทำให้ยุ่งขึ้นหรือเปล่าอะไรอารมณ์ประมาณนั้นแต่ถือว่า ในภาพรวมส่วนใหญ่แล้วถือว่าดีนะเพราะเขาก็เป็นคนที่มีศักยภาพนะครับมาช่วยเหลือเราได้ แต่บางทีว่าอารมณ์เรานั่นแหละมันจะหงุดหงิดเองในช่วงต้นๆ ปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็โดยภาพรวม ของเดือนมกราคมเนี่ยจะรู้สึกว่า เจิดจรัสความเจิดจรัสทั้งการงานการเงินและความรักทั้งสามเรื่องเนี่ยนะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักถือว่าประคองประคองกันไปอยู่ ไม่ได้ทุกข์มากไม่ได้เจ็บมากเหมือนบางลัคนาเขานะไม่ได้ทุกข์มากไม่ได้ดีมากแหละนะครับกลางๆกันไป การให้อภัยคนเป็นบุญกุศลใหญ่ เราอย่าไปจองกรรมจองเวรกับใครส่วนเขาจะสำนึกกลับตัวกลับใจได้หรือไม่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกรรม หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษา ให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จและความสุขทั้งการเงินการงานและความรักตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยครับ